ประชาธิปไตยที่เราพูดถึงคือการเลือกตั้งอย่างเดียวเหรอหลายคนยังมองแค่นี้ใช่ไหมหรือบางคนมองว่าประชาธิปไตยเป็นเรื่องของประชาธิปไตยแบบตัวแทนอย่างเดียวเหรอ ถ้าสังคมไม่เป็นธรรมประชาธิปไตยไม่มีทางเกิด สังคมที่เป็นธรรมทำให้มีความรู้สึกว่าผมกับคุณเนี่ย ไม่ได้ต่างกันเลยต่างกันด้วยความคิดแล้วเราก็เคารพกัน แล้วก็ทุกคนมีสิทธิ์มีหน้าที่นะทุกคนมีสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วไม่ได้ถูกในลักษณะบิดเบือน ว่าอันนี้เฉพาะคนกลุ่มนี้ได้คนกลุ่มนี้ไม่ได้สถาบันหลายสถาบันไม่ได้ยืนหยัดอยู่กับสิ่งที่ควรจะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสังคมก็อยู่ไม่ได้ นะนี่คือสิ่งที่ผมห่วงและผมถึงเขียนไปว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าเป็นประชาธิปไตยจริงเนี่ย มันจะต้องเปลี่ยนสังคมของพวกกู หรือมี society พวกพ้องของฉันไปสู่สังคมของพวกเราหรือ we society เพราะว่าเราคุยกันคนละความถี่ นะครับในส่วนหนึ่งที่เด็กเรียกร้องก็มีมิติบางส่วนเป็นประชาธิปไตยแต่บางส่วนอาจ จะเป็นความเข้าใจผิดเหมือนกันนะผู้ใหญ่อย่างพวกเราเนี่ยเราก็มีมิติหลายมิติที่เป็นประชาธิปไตยแต่มีหลายมิติที่เราเหมือนกับก็ยังมีซ่อนในเรื่องของอำนาจนิยมในเรื่องของระบบอุปถัมภ์หรือเรื่องอะไรอยู่ ผมคิดว่าจริงๆแล้วเราไม่เคยคุยกันถ้าเราคุยกันดีๆเนี่ยเราต้องเอาแง่คิดมุมมองนะครับประสบการณ์หรือความคาดหวังของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมานั่งคุยเพราะว่าประชาธิปไตยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายอย่างที่เราคิดแค่ง่ายๆเลยนะครับแทนที่จะมองความคิดต่างเป็นเรื่องของความแตกแยกทำยังไงที่ให้ความคิดต่างเนี่ยเป็นเสน่ห์ นะเพราะฉะนั้นแค่นี้ก็นะหรือก็เปลี่ยนแปลงอะไรได้เยอะแยะหรือแม้ทั้งอย่างที่บอกว่าเฮ้ย เราจะทำยังไงที่เราจะมองณวันนี้เนี่ยให้ทุกคนมองเห็นส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวเองเรียกร้องบางทีเรียกร้องแต่เรื่องของตัวเอง มันไม่ผิดหรอกเด็กสมัยใหม่เขาอาจจะมองอะไรที่เพราะว่าอนาคตเขามองไม่ไกลเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมองเรื่องใกล้ตัวแต่ถ้าเขามีอนาคตที่ดี มีความหวังเขาอาจจะมองไกลตัวมากขึ้น ตรงส่วนนี้ผมว่ายังต้องทำความเข้าใจอีกเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาธิปไตยไทยเนี่ยผมคิดว่า ในพัฒนาการมาถามว่ายาวนานไหมตลอดระยะเวลาเกือบ80กว่าปีใช่ไหมครับตั้งแต่2475จริงๆเรายังพัฒนาไม่ไปถึงไหนแต่ว่าถามว่า มันคือตอนช่วงเราเกิดขึ้นมา2475เนี่ยมันเป็นช่วงที่ประชาชนอาจจะยังไม่มีความเข้าใจยังไม่พร้อมแต่คนที่มีโอกาสไปเห็นจากโลกภายนอกเขามีความรู้สึกประเทศเราต้องเปลี่ยน นะแต่ในเมื่อประชาชนส่วนใหญ่ไม่พร้อมเหมือนกันนะตอนนี้ถามว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องของ การปฏิรูปแต่ประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่รู้สึกว่าปฏิรูปเป็นเรื่องใกล้ตัวเขาเลยอย่างนี้เป็นต้นผมคิดว่าหลายหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเรายังเป็นประชาธิปไตยที่ทุกคนเรียกร้องเรียกหาแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เป็นความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยเรายังไม่เคยสร้างวัฒนธรรมประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นใช่ไหมครับด้วยเหตุนี้ผมถึงมองว่าประชาธิปไตยที่เราพูดถึงคือการเลือกตั้งอย่างเดียวเหรอหลายคนยังมองแค่นี้ใช่ไหมหรือบางคนมองว่าประชาธิปไตยเป็นเรื่องของประชาธิปไตยแบบตัวแทนอย่างเดียวเหรอ ใน Facebook ผมถึงเขียนบอกประชาธิปไตยเนี่ยจริงๆแล้วต้องสร้างโมเดลใหม่ต้องเป็นโมเดลการเมืองที่ประชาชนมีส่วนร่วมนั่นหมายถึงว่าประชาธิปไตยตัวแทนยังต้องมีไหมยังมีอยู่แต่ไม่ใช่เบ็ดเสร็จทุกอย่างไปผูกขาดอยู่ที่สสนะแล้วเราก็รู้ว่ามายังไงแล้วก็ออกมาเป็นยังไงแต่มันควรจะต้องมีประชาธิปไตยในแพลตฟอร์มอื่นแล้วอย่างเช่นนะครับประชาธิปไตยที่ประชาชนนะครับเป็น direct democracy เขาดูแลกันเองในชุมชนอะไรของเขาจริงๆประชาธิปไตยก่อนที่จะพัฒนาขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่สมัยกรีกเนี่ยมันเป็น direct democracy มาก่อนที่เป็นประชาธิปไตยตัวแทนด้วยซ้ำเรายังต้องมีประชาธิปไตยที่พูดถึงการมีส่วนร่วมอย่างเช่นเรื่องของการปรึกษาหารือเพราะว่ามีหลายเรื่องที่มันมีความขัดแย้งหรือย้อนแย้งในตัวเองอยู่แล้วเยอะแยะเลยใช่ไหมครับอย่างเช่นเอ๊ะควรจะไป ทำเรื่องนี้ดีไหมถ้าทำมันจะมีผลประโยชน์กับส่วนหนึ่งแต่อีกอาจจะมีผลกระทบกับส่วนอื่น พวกนี้เราไม่เคยทำเวทีเราได้แต่ในช่วง10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหลายหลายกลุ่มพยายามจะสร้างเวทีแต่เป็นเวทีในลักษณะที่เป็น informal ใช่ไหมอย่างกลุ่ม NGO ทำอะไรเงี้ยเป็นต้นแต่ว่าเราไม่เคยมีทำให้เป็นเรื่องเป็นราวว่ามีหลายเรื่องในอนาคตที่เราต้องช่วยกันขบคิดเนี่ยประชาชนมีส่วนร่วมจริงหรือเปล่าอย่างปฏิรูปหลายเรื่องเนี่ยประชาชนรับรู้เปล่ามีส่วนร่วมเปล่านะ นั่นคือประชาธิปไตยแบบที่3แล้วประชาธิปไตยแบบที่4คือ ในลักษณะที่เป็น control democracy คือมันจะต้องมีการตรวจสอบมันมีการ check and balance เรามีพอหรือเปล่าใช่ไหมเรามันเหมือนกับทุกคนมองแยกส่วนไงจริงๆแล้วจิ๊กซอว์ของประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ได้มีแบบใดแบบหนึ่งแต่เพียงแต่โมเดลณวันนี้ณชั่วโมงนี้ เราจะต้องเปลี่ยนประชาธิปไตยให้ประชาชนมีส่วนร่วมได้มากขึ้นโดยใช้4แพลตฟอร์มอย่างที่ผมได้เรียนไว้นะครับแต่มันไม่ได้แค่นั้นไม่พอมันต้องมีวัฒนธรรมประชาธิปไตยมันต้องมีขันติธรรมมันต้องมีเรื่องของการนะครับกระจายอำนาจมันต้องมีเรื่องของขบวนการโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ ที่เราเรียกนิติธรรมนิติรัฐนิติธรรมนี่สำคัญมากเงื่อนไขของประเทศไทย ปมแรกเลยผมถึงมองว่าใน7วาระเนี่ยอันนี้เป็นวาระแรกเลยคือเรื่องการสร้างสังคมที่เป็นธรรม ถ้าสังคมไม่เป็นธรรมประชาธิปไตยไม่มีทางเกิด สังคมที่เป็นธรรมทำให้มีความรู้สึกว่าผมกับคุณเนี่ย ไม่ได้ต่างกันเลยต่างกันด้วยความคิดแล้วเราก็เคารพกัน แล้วก็ทุกคนมีสิทธิ์มีหน้าที่นะทุกคนมีสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วไม่ได้ถูกในลักษณะบิดเบือน ว่าอันนี้เฉพาะคนกลุ่มนี้ได้คนกลุ่มนี้ไม่ได้คือการว่าการเข้าถึงทรัพยากรในรูปแบบต่างๆอย่างที่ท่านอดีตนายกอนันต์เคยศึกษาไว้ใช่ไหมโอ้เยอะแยะเลยเนี่ยจริงๆประเทศไทยคนไทยเลยยังเข้าถึงทรัพยากรได้น้อยมากเราทรัพยากรไม่ใช่แค่เรื่องของทรัพยากรธรรมชาติอย่างเดียวเรื่องของสิทธิ์เรื่องของการศึกษาเรื่องของอะไรอีกเยอะแยะเลยโดยเฉพาะในโลกสมัยใหม่เพราะฉะนั้นตรงนี้ต่างหากที่ผมมองว่าถ้าสังคม ไม่เป็นธรรม ทุกอย่างจบนะวันนี้อย่างที่บอกมันมีข่าวมาเยอะแยะเลยนะบางอย่างมันเหมือนไปท้าทายความเป็นนิติรัฐนิติธรรมเราด้วยซ้ำ สถาบันหลายสถาบันไม่ได้ยืนหยัดอยู่กับสิ่งที่ควรจะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสังคมก็อยู่ไม่ได้ นะนี่คือสิ่งที่ผมห่วงและผมถึงเขียนไปว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าเป็นประชาธิปไตยจริงเนี่ย มันจะต้องเปลี่ยนสังคมของพวกกู หรือ me society พวกพ้องของฉันไปสู่สังคมของพวกเราหรือ we society อย่างเงี้ยเป็นต้นเมื่อเราเปลี่ยน me society เป็น we society ได้สิ่งแรกที่ต้องเปลี่ยนคือความเป็นธรรมเพราะเรามีความเป็นธรรมเราจะรู้สึกเราเป็น we แต่ถ้าเราไม่รับความเป็นธรรมก็คือพวก you กับพวก I หรือขอโทษใช้คำนั่นก็คือพวกมึงกับพวกกู แน่นอนนี่สิ่งนี้จะเป็นปฐมบทอะของการที่จะไปสร้างสังคมแห่งโอกาสสังคมแห่งเกื้อกูลและแบ่งปันไม่ต้องพูดถึงเลยถ้าสังคมไม่เป็นธรรมนี่อย่าไป เรียกหาความเกื้อกูลและแบ่งปัน อย่าไปเรียกหาสังคมแห่งโอกาสไม่มี ประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้ว แค่เรื่องสร้างสังคมที่เป็นธรรมได้เนี่ยจะปลดล็อกอะไรอีกเยอะแยะเลยนี่คือเฟืองตัวแรกที่ผมมองว่าใน7เรื่องที่ผมพูดถึง7วาระประเทศไทยสังคมที่เป็นธรรมจึงเป็นเฟืองตัวแรกที่ถ้าตัวนี้ไม่ขยับตัวอื่นไม่ต้องพูดถึงเสียเวลาประชาธิปไตยไม่ต้องพูดถึงหรือรัฐที่น่าเชื่อถือไม่ต้องพูดถึงนะหรือจะเตรียมคนไทยไปสู่ศตวรรษที่21ก็ไม่ต้องพูดถึง ถ้าตราบใดที่สังคมไม่เป็นธรรมเพราะฉะนั้นตรงนี้คือปฐมบทของทุกสิ่งนะครับว่าเราจะทำยังไงที่ จะทำให้คนรุ่นใหม่ กับคนรุ่นเก่าอยู่ด้วยกันได้เนี่ย มันมาจากเรื่องนี้คือสังคมเป็นธรรมหรือเปล่าณวันนี้เนี่ยบางคนที่ผมเรียกว่าเป็น passive citizen คือยังเป็น พลเมืองที่เฉยชานะเรียกร้องแต่สิ่งที่อยากจะได้คนไทยนี่เป็นอะไรที่ชอบเรียกร้องคนอื่นแล้วก็ที่เหลือก็บอกธุระไม่ใช่ นะหรือไม่ต้องง่ายๆเลยชอบทำให้ตัวเองบ้านสะอาดแล้วก็ไปกวาดเอาความสกปรกไปอยู่บ้านอื่นอย่างนี้เป็นต้นสิ่งเหล่านี้ต่างหากล่ะคือ ประเด็นง่ายๆที่เราเห็น นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเรายังมีประชาชนที่เฉื่อยชาได้แต่โวยวายได้แต่เรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองหรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับตัวเองธุระไม่ใช่อยู่อย่างนี้ได้ยังไงประเทศไทยไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละจะทำยังไงที่ผมถึงเรียกว่าต้องเปลี่ยนจาก passive citizen หรือประชาชนที่พลเมืองที่เฉื่อยชาเป็นพลเมืองที่ร่วมรับผิดรับชอบคำว่า engage หรือ engagement นี่สำคัญมากมันไม่ใช่แค่ active active เนี่ยอาจจะโอ้เป็นอย่างนี้แต่โวยวายเรียกหาตัวเองก็ได้แต่ engage citizen หมายถึงประชาชนที่ร่วมรับผิดรับชอบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยประเทศเป็นของพวกเราสังคมเป็นของพวกเราคือง่ายๆเลย ประชาชนที่ร่วมรับผิดรับชอบเนี่ยคือ 1ทำยังไงให้เกิด better self คือตัวเองดีขึ้นแต่ 2 better society สังคมดีขึ้น 3 คือ better world คือทำให้โลกดีขึ้นแค่นี้ ง่ายๆเลยไม่ใช่เพียงแค่เอ๊ะ better self แต่เป็นกลายเป็นผลักนะ ส่วนที่เป็นทางด้านลบหรืออะไรให้กับคนอื่นหาประโยชน์ใส่ตนคือเอาประโยชน์ใส่ตนเอาชั่วใส่คนอื่นอย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือสังคมไทยที่ผมถึงเรียนว่าหลายอย่างในบทความที่ว่าด้วยการซ่อมวัฒนธรรมแล้วก็การสร้างวัฒนธรรมใหม่เนี่ย คือต้องยอมรับอย่างนี้ว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ย วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตามโลกตามพลวัตโลกวัฒนธรรมทุกวัฒนธรรมในโลกนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสีย บางเรื่องในบางบริบทอาจจะดีมากเลยแต่บางบริบทอาจจะใช้ไม่ได้เลยเพราะนั้นก็ถึงเวลาต้องมาทบทวนวัฒนธรรมวัฒนธรรมไม่ใช่เป็นสิ่งที่มาแค่เรื่องรักษาโบราณสถานหรืออะไรเท่านั้นแต่มันจึงเป็นเรื่องของ human value ของการที่คนจะอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างไงเพราะนั้นมันมีวัฒนธรรมหลายอย่างที่เป็นข้อดีที่ผมเขียนไว้ว่าในที่สุดนำพาไปสู่การที่เราเก่งในเรื่อง เหมือน mix and match อะเราไปวัฒนธรรมจีนวัฒนธรรมอินเดียวัฒนธรรมตะวันตกวัฒนธรรมเกษตรแล้วมาจนกระทั่งรังสรรค์ออกมาเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับสร้างสรรค์นะหรืออะไรเนี่ยเยอะแยะเลยแต่พร้อมกันนั้นเนี่ยเราก็ยังมี สิ่งที่เป็นมรดกตกทอดซึ่งไม่เคยแปรเปลี่ยนเลย นะครับก็คือเรื่องของวัฒนธรรม2ชุดชุดแรกเราพูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมของการที่อุปถัมภ์นิยมใช่ไหมอำนาจนิยม นะครับ พวกนี้ยังอยู่เลยนะวันนี้ยังอยู่ถามว่าอุปถัมภ์เป็นสิ่งที่เลวร้ายไปหมดไหมไม่ใช่ระบบอุปถัมภ์มันมีข้อดีอยู่บ้าง ใช่ไหมถ้ามันอยู่ที่อุปถัมภ์คนดีป่ะถ้าคนดีเราอุปถัมภ์มันก็อีกเรื่องแต่ระบบอุปถัมภ์โดยทั่วไปเนี่ยมันเลยทำให้เกิดสังคมพวกพ้องสังคมของพวกกูไง เป็นสังคมที่แยกชั้นออกจากกันอย่างเงี้ยอุปถัมภ์อำนาจนิยมนะครับอีกชุดหนึ่งเนี่ยเราก็ไปรับมาจากระบบทุนนิยมนะครับว่าเราไม่เอาข้อดีมันมาเราส่วนใหญ่ไปเอาข้อเสียมันมาอย่างบริโภคนิยมสุขนิยมนะครับอะไรพวกนี้ ใช่คือชื่นชมกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราไม่เคย เราไปหยิบยก ของคนอื่นมาแต่เราไม่เคยมาคิดทบทวนว่าถึงวันหนึ่งแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่พวกเรามีอยู่ดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยมันสอดรับกับ บริบทของโลกสมัยใหม่หรือไม่นี่คือสิ่งที่ในบทความถึงพูดถึงว่าเรามีความเหลื่อมกันระหว่างวัฒนธรรมกับการพัฒนาคือเราอยากจะพัฒนาประเทศไปสู่ digital economy เราพูดถึงโลกสมัยใหม่ใช่ไหมซึ่งโอ้โหจะเกิดมีสตาร์ทอัพเกิดมีนวัตกรรมเนี่ยเด็กมันต้องกล้าแสดงออกมีความคิดสร้างสรรค์แต่ว่าธรรมเดิมที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันบล็อก เหมือนกับเด็กก็ยังไงก็ต้องเป็นเด็กนะยังไงก็ตามลองรู้จักผู้ใหญ่รู้จักเด็กอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย เราไม่เคยคิดทบทวนแล้วเราก็ไปแล้วบางคนก็ไปมองว่าต้อง วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่แปรเปลี่ยนไม่ได้ซึ่งไม่ใช่ไม่จริงนะครับไม่งั้นเราก็วัฒนธรรมถึงจุดหนึ่งถ้าไม่แปรเปลี่ยนตามโลกที่มันก็เหมือนกับการที่มันไม่ฟิตกับสิ่งแวดล้อมใหม่เนี่ยมันก็จะอยู่ไม่ได้คนก็จะอยู่ไม่ได้เราถึงมี tension มีแรงตึงที่เกิดขึ้นเราถึงมีในที่สุดกลายเป็นความขัดแย้งต่างๆมากมายใช่ไหมครับอย่างไม่ต้องอะไรเลยวัฒนธรรมของสิ่งที่เด็กรุ่นใหม่ต้องเข้าใจเขาว่าเขาไปเสพวัฒนธรรมที่อยู่ในโซเชียลมีเดียวัฒนธรรมที่อยู่ใน virtual community ชุมชนโลกเสมือนเยอะแยะเลย เขาเผลอๆมีความรู้มากกว่าเรารู้มาก <laughs> ทั้งรู้มากกว่าเราและ แต่รู้ถูกรู้ผิดก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ ขณะที่พวกเรายังเสพอยู่ในนะวัฒนธรรมแบบเก่าๆอยู่เลยมันไม่เคยมีโอกาสที่มานั่งเชื่อมต่อกันเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดแรงตึงแบบนี้แหละก็นำไปสู่เรื่องของมองดูเหมือนการเคลื่อนไหวทางการเมืองเป็นเรื่องของความขัดแย้งเป็นเรื่องของความรุนแรงเป็นเรื่องของการที่เอ๊ะเด็กสมัยนี้นี่ทำไมไม่เหมือนสมัยเราคือทุกคนยึดเอาตัวเองเป็นหลักไม่ได้มองว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเด็กไม่ใช่ถูกหมดทุกอย่างแต่พวกเราก็ไม่ได้ผิดหมดทุกอย่างแต่เราไม่เคยมีเวทีนะครับที่จะมานั่งเปิดให้ ทุกคนมามีส่วนร่วมในการนั่นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอถึงเวลาที่เราจะต้องสร้าง common ground คือพื้นที่ร่วมที่ผมเรียกว่าเป็นพื้นที่ร่วม นะแล้วก็เพื่อให้เกิดเจตจำนงร่วมก็คือ common goals นะครับ ตรงนี้เราไม่มีไง เรามองเหมือนเป็นการปะทะกันเพราะว่าเราใช้ อำนาจในการวิเคราะห์สิ่งนี้เราไม่ได้มองถึงว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่เป็นธรรมชาติเกิดทุกทั้งโลกมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วถูกไหมแล้วเพียงแต่ว่าเผลอๆเนี่ยเอาเข้าจริงๆนะวิเคราะห์ไปวิเคราะห์มาเราไม่ได้เจ็บหนักกว่าคนอื่นเลย เราง่วนอยู่กับตัวเองไงง่วนอยู่กับตัวเองแล้วก็ตรงนี้ถ้าผู้ใหญ่เปิดใจให้กว้างเด็กก็เหมือนกันก็ต้องเปิดใจให้กว้างแล้วก็ผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มัน มันจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้จริง คือต้องชื่นชมว่าเด็กแบบนี้เนี่ยที่เป็นอยู่เนี่ยในข้อดีคือเขา active นะเขาเป็น active citizen เขาไม่ได้ passive นะแต่เพียงแต่ทำไงเขาเปลี่ยนจาก active มาเป็น engaged citizen มาร่วมรับผิดรับชอบเถอะใช่ไหม ตรงนี้เขาเรียกร้องอ่ะเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าเขาคือเปลี่ยนจาก passive เป็นแค่ active แต่เราต้องการให้เขามา engage และเมื่อเขา engage ได้จริงเนี่ยประชาธิปไตยถึงจะเกิดจริง ประชาธิปไตยในความคิดของเขาไม่ผิดหรอกมันเป็นโลกประชาธิปไตยของเขาที่เขาเห็น บางส่วนเขาไปเห็นมาจากโลก แต่เขาไม่ได้รู้ว่าบริบทประเทศไทยควรจะเป็นยังไง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่เนื่องจากเราไม่ได้เปิดให้เขาเรียนรู้บริบทในประเทศไทยเขาก็ไปเรียนรู้จากโลกเขาก็ไปนึกว่าเป็นฮ่องกงโมเดลดีไอ้นี่โมเดลดี แต่จริง ๆ ไม่จำเป็นทุกอย่างเนี่ยทุกเรื่องในโลกนี้แม้ทั้งบริบทที่ผมพูดถึง กลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจใหม่ เราไม่ต้องไปลอกใครเลย เรามี BCG ซึ่งมันตอบโจทย์ของเรา มันเป็นจุดแข็งของเราที่บนความหลากหลายเชิงชีวภาพกับความหลากหลายเชิงวัฒนธรรมอยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้น ถึงผมถึงมีบทความก่อนหน้าที่พูดถึง 7 วาระ พูดถึงเรื่องของ7ตราบาปไงที่บอกว่า มัน จะไปหาไอ้เจตจำนงร่วม common goal ได้ไง ถ้ายังไม่คิดจะเปิดหูเปิดตาและเปิดใจ คือถ้าผู้ใหญ่อย่างพวกเราไม่เปิดหูเปิดตาเปิดใจ ก็จบเหมือนกันถ้าเด็กไม่เปิดหูเปิดตาเปิดใจว่าผู้ใหญ่เขาก็มีอะไรหลายอย่างดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเรื่องจริง ๆ เรื่องของประเทศไทยอธิบายด้วย common sense ไม่ได้อะไรยากเลย ไม่มีอะไรซับซ้อน เพียงแต่เรามีอีโก้ทุกคนมี คนที่มีอำนาจมีอีโก้คนที่เรียกร้องการเปลี่ยนแปลงมีอีโก้แต่จริง ๆ แล้วมันมีเวทีที่จะทำให้ทั้งสองฝ่าย มาแทนที่มาปะทะกันไอ้มาร่วมกันนะครับ ตรงนี้ต่างหาก